ครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้พบกันวันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับ ขณะนี้เวลา 15 นาฬิกา 26 นาทีนะครับ ฝนตกครับพี่น้อง กรุงเทพฯ ฝนตกมื้อนี้ ฝนตก แต่เช้าแล้วล่ะว่า หยุดแล้ว ครับ หยุดแล้วครับ ฝนตกพอไล่ๆ นี่ โอ้ บ่หลายเด้อครับ <laughs> ที่แล่นผ่านมาก็น้ำเต็มฟุตบาทอยู่เด้อครับ ถือว่าตกแฮงเติบอยู่ แต่ว่าตกบ่แฮง บ่โดน ตกแฮงแต่บ่โดน ถ้าโดนๆ มีท่วมครับ ตกแต่พอรถติดเล่นๆ นี่แหละครับ พี่น้อง เป็นจั่งใดน้อพี่น้องเฮามื้อคืน ไปลอยกระทงทางใดกันน้อ ส่วนผมบ่ครับ บ่ได้ไปลอยทางใดเลย บ่มีหมู่ บ่มีหมู่ไปลอย เพราะหมู่พวกเพื่อนฝูงก็พากันได้อายุหลายแล้ว ก็บ่พากันอยากเที่ยวอยากล่อน อยากไปไสมาไส ก็พากันอยู่แต่บ้าน ว่าง่ายเฒ่าแล้วเพิ่นว่า เลยบ่ไปไส เป็นวัยอยู่ อยู่ทนครับ วัยอยู่ทน แล้วก็วัยทนอยู่ <laughs> ครับพี่น้อง ฝนรินครับ ตกหยุดไปแล้วครับเมื่อกี้นี้ ตกแฮงเติบสาดหนึ่ง ถนนหนทางบ้านเมืองเฮายังทันแล้ว เพิ่นเฮ็ดรถไฟฟ้าในกรุงเทพฯ ครับ ทุกสายทุกเส้นทางเอาโลด เพิ่นเฮ็ดพร้อมกันเบิด เพิ่นว่า พ่อใหญ่ยุทธเพิ่นว่า คันรถติดก็มันติดไปทีเดียวเลย เพิ่นว่ากระเทิน ก็นำเฮ็ดเบิดสู่เส้นทางเลยล่ะบัดนี้ รถมันก็ติดครับ มันบ่ได้ทยอยเฮ็ดเทื่อละครับ เฮ็ดพร้อมกันเบิดสู่ทาง แล้วแต่ว่ากันไป แล้วแต่ผู้มัก ประชาชนก็ทนใช้ทนลำบากกันไปก่อน นี่ครับ ตกบ่แฮงดอกครับ แต่ว่าน้ำขัง <laughs> ตกแฮงแต่บ่โดน คันอยู่บ้านนอกเฮาบ่ดีเด้อครับ แบบนี้ ตากข้าวบ่ได้ครับ เพราะบ้านเฮาตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ โอ้ เกี่ยวแต่ข้าวครับ บ่ได้เกี่ยวน้ำ เกี่ยวข้าวกันอยู่ บ่อยากมีน้ำ เพราะว่าต้องตากข้าวครับ แม่นบ่พี่น้องบ้านเฮา เนี่ย จั่งซี้แหละครับ กรุงเทพฯครับ เปลี่ยนจากคลองมาเป็นถนน เปลี่ยนจากถนนมาเป็นคลอง ถนนสายแจ้งวัฒนะครับ นี่ มุ่งหน้าหลักสี่ มุ่งหน้าวงเวียนหลักสี่ ฝนตก น้ำขัง น้ำรอระบาย น้ำรอระบาย เพิ่นว่า โบก บ่โบก สองคน ย่างเฮ็ดหยัง บ่โบกรถขี่ แล่นหาผู้โดยสารครับ เมื่อกี้มาจากดอนเมือง มาจากดอนเมือง ครับ ครับ บ่มีหยังครับ ให้เบิ่งน้ำขังซื่อๆ นิดหน่อยครับ บ่มีเหตุการณ์หยังระทึกเร้าใจ บ่มีหยังเป็นพิเศษครับ สำหรับมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อน มื้อหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ